สวัสดีครับทุกคนด้วยนะฮะ พบกันในเกมของ Black Desert กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมแล้วก็ patch เกมนะครับ ซึ่งในเกม Black Desert ในวันที่ 13 มกราคม 2564 นี้นะครับ ก็มีการอัปเดตค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียวครับ เรามาดูในทางฝั่งของการอัปเดต patch กันดีกว่านะครับ ในการอัปเดต patch จะมีการแข่งขันอดมูลนะครับ การอดมูลก็คือการแข่งขันม้า ส่วนการแข่งขันม้าอดมูลผู้จัดการ งานสนามมาสโตเทลการแข่งขันก็คือจะต้องมีผู้เล่นในการแข่งขัน 5-10 คนนะครับ โดยผู้เล่นนะครับ ทุกท่านสามารถสนุกร่วมกันได้ในการจัดการครับในสนามการแข่งขันจะเริ่มเวลา 9 โมงกันถึงตี 2ตามเวลาจริงนะครับ คือตามเวลาจริงคืออ้างอิงจาก ชีวิตจริงเรานะครับ ไม่ได้เอาเวลาในเกมนะครับ ก็คือ ตามเวลาจริงเลย ก็คือเริ่มแข่งตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงตี 2นั่นเองนะครับ ในการแข่งขันโอมูลนี่ไม่สามารถดำเนินการในช่วงสงครามครอบครองสงคราม ครอบครองนะครับกับ สงครามปราสาทเนี่ยสงครามโหนดหรือสงครามปราสาทอะไรนี่จะไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับ เพิ่มโคคาเบียนเมื่อ ม้าแข่งตัวใหม่นะครับ ก็จะมีม้าตัวใหม่ใช่ไหมในราคา30,000 30 ล้าน silver นะครับ โดยผ่าน ABC Mine ผู้ดูแลคอกม้านะครับในการแข่งขันโอดมูลใน ABC ร่าผู้ดูแลคอกม้า ฟาร์ม ก็จะมีงานซื้อม้าตัวใหม่นะครับเรามาดูดีว่า การแข่งขันม้าก็จะเป็นเหมือน เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นสนามมันจะต้องมีเช็คจุด checkpoint ได้ไหม ไม่ได้ว่าวิ่งเฉยๆนะมันจะมีจุด checkpoint หรือเปล่า ได้เป็นม้าตามรุ่น ม้าตามรุ่นนี่ผมก็ไม่เคยแข่งกัน ก็ไปลองดูครับวันนี้การแข่งขันโหด คลิปต่อเนื่องแต่ว่าต้องเป็นม้ารุ่นเดียวกันแหละค่อยแข่งได้นะถ้าเป็นม้าคนละรุ่นมันก็ คนหนึ่งเอาม้ามายามาอีกคนหนึ่งเอา มา tier หนึ่งมาวิ่งไม่ใช่มันต้องเป็นม้ารุ่นเดียวกัน เพิ่มมาเรนอส ข้ามชายฝั่งซึ่งเป็นสนามแข่งขันสำหรับการแข่งขันโอดมูลมาเรนอสข้ามชายฝั่งเวเลียเป็นการแข่งขันที่จำเป็นต้องใช้การ drift ที่หลีกเลี่ยงอุปสรรคกีดขวางในพื้นที่ ที่มีหลายโค้งติดต่อกัน โตเกียว drift ไม่ก็ Initial Drift นี่คือแข่งรถเนี่ยแต่รถแข่งม้านะ เน้นก็คือมันน่าจะตัดเป็นแบบพิเศษแหละผมว่า น่ามาแข่งทั่วไปกับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ปกติ ก็จะเข้ามาปุ๊บผู้เล่นครบ10 คนปุ๊บก็เริ่มการแข่งขันนะครับการแข่งขันก็จะ นี่ครับวิ่งไปแข่งไปก็ drift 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 น่าสนุกดี เป็นกิจกรรมอะไรใหม่ๆดีสำหรับสายชอบความแง้นๆ ก็ โอเค มาดูรางวัลดีกว่า อันดับหนึ่งนะครับในแต่ละรอบ ต้องเข้าเส้นชัยให้ได้เลยนะ เนี่ยดูดิถ้าเข้าเส้นชัยไม่ได้จะไม่ได้ของ ได้ของอยู่ได้ของแต่ได้ของน้อย หลักๆผมว่ามันเหมือน season ไม่ได้ของ season นะ เหมือนเราเล่นเพื่อเอาของ season นะในส่วนใหญ่นะเรามาดูดีกว่าอันดับที่1ได้อะไรครับโดยอันดับที่1จะได้รางวัลก็คือกล่องลมกวาดล้างนะครับโดยในนี้จะได้ถ้วยรางวัลในการแข่งขันทอง1อัน เหรียญตราการแข่งขันอดมูล24อันเดี๋ยวไปดูว่าเหรียญตราเนี่ยมันเอาไปแลกอะไรได้แน่นอนต้องมีตัวนี้เอาไปแลกอะไรได้ไปรับรองการแข่งขันขี่ม้า1อันนะครับแล้วก็ season ใบเกียรติหิมะอันนี้เป็นของ season นะครับ อันดับที่2นะครับกล่องลมกระโชกแรงนะครับถ้วยรางวัลเงินอันนี้เป็นทองนะอันนี้เป็นเงินนะครับแล้วก็เหรียญตรา15อัน ไปรับรองการแข่งขันขี่ม้า1อัน ซีซั่นใบเกต น้ำแข็งอันดับที่3กล่องสายลมพัดโชย ถ้วยรางวัลทองแดง1อันเหรียญตราโหดมูล10อันใบรับรองการแข่งม้า1อันครับแล้วก็ซีซั่นใบเกต แข่งอันดับ4ถึงอันดับ10กล่องสายลมแห่งทุ่งหญ้านะครับเหรียญตราแข่งขันโหดมูล5อัน ใบรับรองแข่งขี่ม้า1อันซีซั่นใบ เกตน้ำแข็งแล้วก็เข้าสู่เส้นชัยล้มเหลวคือน่าจะที่โหลไม่ใช่ที่โหลดิหมายถึงว่าในการแข่งขันเนี่ยถ้าเราคนอื่นเขาเข้าไปแล้วมันจะน่าจะนับเวลาเหมือนการแข่งพวกเกมแข่งรถใช่ไหมพอเกมแข่งรถเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังเมื่อเราเข้าเส้นชัยไม่ทันปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กล่องอันนี้ครับกล่องแห่งสายลมเหรียญตราบนหนึ่งให้รับรองการแข่งม้า1อัน ซีซั่นใบเกตหิมะน้ำแข็ง1อันอันเนี้ยผมมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีคนปั๊มได้ป่ะหมายความว่าแบบไปปั๊มแบบ เข้าแข่งขันเฉยๆแล้วไม่เข้าเส้นชัยมันก็คือยืนเฉยๆอ่ะได้ไหมหรือว่าการแข่งขันอ่ะมันอาจจะแบบวิ่งได้นี่ผมไม่รู้นะ มันต้องมีการจัดการนะครับในเรื่องในส่วนนี้อาจจะแบบกดเข้ามาเข้าร่วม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  หนึ่งวันมันมีการจำกัดในรอบเข้าแข่งขันไหมเนี่ย ไม่ได้จำกัดนะเท่าที่อ่านมาไม่ได้จำกัดนะครับ และอาจจะมีคนคิดอย่างนี้ จำกัดรอบเข้าไหมไม่เข้าไม่จำกัดใช่ไหม มันไม่ได้จำกัดแฮะ ถ้าคนเข้าไปแข่งขันเฉยๆแล้วปั๊มมันก็ได้นี่ ไม่รู้นะทางทีอีเขาจะจัดการยังไงนะนี่ผมแค่ลองคิดดู ก็ได้น้อยอ่ะก็ดีแล้วที่เขาให้รางวัลเนี่ยมาให้น้อย พูดหนึ่งอัน โอเคผมว่าวิ่งแข่งปกติมันน่าจะเท่าๆกันแหละ อันนี้ไม่รู้นะก็ว่าเขาจะจัดการยังไงนะครับมันอาจจะมีผู้เล่นแบบสายหัวหมอไง สามารถใช้เหรียญตามการดูแข่งขันเนี่ยเพื่อทำการแลก ไอเทมนะครับผ่านทางกูร่าผู้ดูแลคอกม้าฟาร์ม นั่นเขาโซนเทลนะครับ ที่ส่วนสายลมโอนเอ็น นะ สามารถแลกเหรียญโอนมูลได้2อัน มันเป็นจำนวนเหรียญที่ต้องอ่านในการแลกเปลี่ยน เห็นนะมันสลับกันมันต้องเอานี้มาก่อน เอาง่ายๆว่าเหรียญโอดมูลเนี่ยครับที่เราแข่งมาได้2อันเดี๋ยวเราสามารถแลกส่วนโอเอ็นของเบกม้านะแล้วก็10อันว้าวไปเซตม้านะครับ แล้วก็40อันเราสามารถแลกเซตอาหาร สายลมแห่งสโตนเทลน้ำยาชูสโตนเทล อันนี้ไม่รู้ว่า เป็นยังไงเหมือนกัน อันนี้ไงมีภาพอยู่นี่ว่านี่ ครับเซตอาหาร จะบวกค่าประสบการณ์รักษาม้าค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์20ทักษะความชำนาญบวก25โอ้สุดยอดวิ่งสายม้าแล้วก็น้ำยาวิ่งเร็วเต็มเปี่ยมนะครับก็จะได้ค่าประสบการณ์รักษาม้าบวก30เลยเหรอ ได้สายแบบสายวิ่งม้าคือที่สายม้าผมว่าโอเคคนที่มาทำสายม้าช่วงนี้มันจะโอเคมากเลยครับ ก็เหรียญตราการแข่งขันโอดมูลนะครับสามารถแลกได้คือ อ๋ออันนี้คือมาแลกนะของดีก็น่าจะ2อันนี้ไหม แล้วก็เซตมาครับเซต มาน่าจะมี เซตมามีเหมือนกัน เซตม้าแข่ง ม้าแข่งหน้ากาก อันนี้เป็นเหมือนเพิ่มความเร็วใช่ไหม หน้ากากเพิ่มอัตราการเร่ง 0.1 อันนี้น่าจะเป็นพื้นฐานนะที่ตีบวกได้ถึง10เลยนะครับ เฮ้ย ว่า ว้าว เรซซิ่งเยี่ยม นี่คืออะไรนี่น่าจะเป็นหินตีบวกไหม ตีบวกไม่ใช่ใช้หินดำอะไรนะครับต้องเป็นหินของ ตัวนี้มันเท่านั้น ตัวมัน ดำแห่งพายุกับน้ำค้างแห่งสายลม เฮ้ย สายม้าเริ่มกลับมาเล่ายอดไร เพิ่มฉายาที่สามารถรับได้การแข่งขันโอโม ได้มีฉายาด้วยเหรอ เพิ่ม quest รายสัปดาห์ที่สามารถ เพิ่ม quest รายสัปดาห์ เพิ่ม quest รายสัปดาห์ quest ตามรายวันที่สามารถดำเนินได้เมื่อมีเหรียญตราการแข่งขัน โหดมูล ถ้าเราแข่งขันโหดมูล กันให้เราไปเล่นก็เล่นดูก็สนุกดีนะ หลักก็เป็นการแข่งขันม้าใช่ไหมมัน ก็มีการอัปเดตซีซั่นฤดูหนาวครับ การกำหนด reset จำนวนแนะนำการสนทนาฝ่าย ฉายาในกลุ่ม การพักพระจันทร์อะไรต่างๆ การ reset 90 วัน2-3 เดือน ที่ตั้งฤดูหนาวมีการอัปเดตอะไรบ้างครับ เข็มขัดที่มาอย่างอันนี้ไม่แน่ใจนะ มีข่าวลือมีนักเดินทางปริศนาที่ได้รับการเดินทางมาถึงบ้านเวเลียสามารถดำเนิน quest ต่อไปหาหลุยโฟลัก โฟลักเหรอ โฟลักแห่งหมู่บ้านเวเลียหลังจากการได้รับ quest ซีซั่นโฟลักได้เดินทางปริศนา ดำโฟลักลักษณะพุทธดำ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันได้ของอะไรบ้างเนี่ย กิตไม้เลอา30 อัน น้ำผลไม้น้ำมา10น้ำมา การทหาร60สมบัติของไอลิกฉายานักเดินทางปริศนา ที่เท่ป่ะฉายานี้เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า ซีซั่นของซี เห็นโนมาบอกแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้เดิมนะมันแค่ ไขปัญหาลูกศร รถไม่ได้ nerf อะไรนะ ไม่ได้ nerf ไม่ nerf nerf ไปเนี่ย ไม่ได้ nerf เสือเพิ่มอีกนะ โอ้ยมันเพิ่มความแรงอะเนี่ย เฮ้ย <laughs> โกงสัตว์โกงโกงแล้ว รวดเร็วอันนี้น่าเป็นท่าอะไรเนี่ย awake ก็ awake ถ้า awake buff ขึ้นนี่คือโหดเลยนะ มันก็แรงแล้วนะ จะได้แหละผมว่า ลองดู เห็นหน้า UI หน้ามีอะไรแล้วก็มีแข่งม้ากับซีซั่น เนี่ยไฮไลท์สำคัญกิจกรรมนี่เยอะมาก แบบ กิจกรรมแจกเยอะครับ3 ปี กิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 13 มกราคมถึงวันที่ 27 มกราคม 2564 ครับ โดย quest ตัวนี้สามารถรับได้จากผู้ดำ นี่คือเปิดมาตัวเนี้ยจะต้องไปแข่งมาเพื่อจะพูดดำนะกิจกรรมสายพัดโปร ครับใน3ขัน ถ้า quest ที่สามารถรับได้ตัวละครในเวล 30 เท่านั้น ขึ้นไปไอ้บ้าขึ้นไปนะ30ขึ้นไปหรือว่า30เท่านั้น จะไปเรื่อยปีขนาดนั้นละโอเคเราสามารถรับ quest ได้จากกูล่านะครับในเลเวล30ต้องรับ quest พิเศษจากผู้ดำก่อนนะ รับไฮพิซีกูล่านะครับ เกสายลมในการ สายลมในสนามแข่งขันนะครับแสดงใบรับรอง คันหนึ่งอันให้พีซีกูล่าดู ถ้าลงแข่งเราจะได้ มาสีเท้าจัดทำค่าหนึ่งอัน เฮ้ยมันเลือกได้อย่างอ่างไงเหรอ ยอดสุดยอด ถ้าเรามี3อันนะครับเราสามารถ ไอ้หน้าลงไปแข่งโอ้ย10อันได้หินคอน100ก้อนเลยนะ 200 เองไปนะ15อันได้อะไรเนี่ย อยากพูดแล้วแต่ว่าทำไมรู้สึกว่าของนี่มันดีแบบนี้วะ หนึ่งอันอีกนะ จำกัดการแข่ง สามารถรับได้แค่ตระกูลละ1ครั้งโอเค จากแล้ว ก็ หมายถึงว่าเราส่งเนาะ ก็น่าจะต้องไปแข่งให้ครบ15มันรับได้แค่1อย่าง ใช่ไหม หมายความว่าเรา จะเอาอะไรเราก็ไปแข่งกันนั้นสมมติว่าผมแข่ง10อย่าง10อัน แค่10ครั้งเพื่อจะเอาหินคอน ก็คือรับ quest ส่ง quest ได้ครั้งเดียวจบผมไม่สามารถมาทำ อันนี้ได้อีก น่าจะเป็นอย่างนี้นะมันรับ quest ได้แค่1ตระกูล quest นี้เป็น quest ต่อเนื่อง quest ต่อเนื่อง ต้องเสนอ quest ก่อนหน้าจึงสามารถได้หมดสรุป ต้องเสนอ quest กิจกรรมสายลมที่ก่อนจึงสามารถ quest กิจกรรมสายลม ได้ สรุปแล้วคือ ได้หมด ต้องแข่งทั้งหมดออกไปเนี่ย 5 30 33 34 ครั้ง ของหมดนะ การแข่งขันอวดมูลการแข่งขัน คอนเทนต์ที่นักผจญภัยต้องเอาชนะในการแข่งม้าแข่ง ผ่านด่านทั้งหมดจนมาถึงเส้นชัยอย่างรวดเร็วสามารถเข้าร่วมการแข่งขัน วิทย์ แข่ง9 โมงนะครับถึง ตี 2เวลาจริง การสงคราม พอจะมีการแข่งขันโอนมูล ไอ้ว่าเกมเป็นเสือเป็นเกมฟาร์ม <laughs> ดูดวิญญาณชิบหายเลย ครับก็ การเพิ่ม drop นะครับเริ่มแต่วันที่13นะครับถึงวันที่27นะครับใครจะไปหาของแรของ เข็มทิศหรือไม่ก็เป็นยาถาวรใช่ไหมช่วงนี้กำลังฮิตกันผมก็กำลังตามเขาเหมือนกันครับกำลังหาอยู่ที่สุดท้าย มาเป็นไป2 เดือนแล้วยังไม่ได้เลย โอเค อันต่อไปครับทำอะไรรางวัลสุดพิเศษนะครับเพียงแค่คุณล็อกอิน นี่ขอตัดภาพนิดนึง เนี่ย เพียงแค่คุณล็อกอินเกม Black Desert นะครับ ทั้งหมด 21 วัน คุณก็จะได้รับไปเลย ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่หอสาธารณประโยชน์ใช่ไหม หลายคน เป็นก๊อปปี้นะครับ ไฮไลท์ผมอยู่ที่หินคอนครับผม แจกเยอะมากเลยนะ ปีใหม่ก่อนปีใหม่มันก็แจกตอนนี้มันก็แจกอีก แจกเลยสุดยอดใจป๋ามากนายนี่มันสุดยอดจริงๆ Black Desert ไปกลับไป ฉลองครบรอบ3ปีสนุกกับ Black Desert ด้วยการเชื่อมสิทธิ์เกมนะครับโดยเราเล่นเกมภายในระยะเวลาวันที่ 13 มกราคมถึงวันที่ 27 มกราคม นะครับ เราก็จะได้สิทธิในการเชื่อมต่อเกมถาวรแต่ต้องมีตัวละครเลเวล50 มากกว่า 50 ได้รับ guest pass ด้วยนะ ก็ได้รับสิทธิในการเชื่อมต่อเกมฟรีเลยผมไม่ต้องแท็ก รอบ3ปี ครับต่อไป นั่นหนึ่งครั้งเท่านั้น ตัวนี้มันจะอยู่ที่ตัว Y นะครับ เค้กฉลองครบรอบ3ปีตัวนี้นะ น่าจะได้แค่ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ เค้กฉลองครบรอบ3ปีจะได้รับผลบัฟนะครับ มีให้เรากด ใช้ตลอด24ชั่วโมง เหมาะนะต้องหาเวลาทั้งวันน่ะตามทั้งวันน่ะ4ชั่วโมงอะนะ ตามยังไงวะ เพียงแค่เชื่อมต่อเกมก็ได้หมดที่เลยเหรอ ต่อมาครับ กิจกรรมนี้ไม่ได้เริ่มวันที่13นะเริ่มวันที่17นะครับ17ถึงวันที่27นะครับโดยแค่คุณทำการเชื่อมต่อเกมเท่านั้น นะ เท่านั้นอันนี้คือเท่าเชื่อมต่อเกมเลยคุณก็จะได้กล่องเครื่องประดับระดับสูง3แค่3ขีดนะสูง3อัน มันก็จะมีพวกแบบน่าจะเป็นพวกเข็มขัดทุนกาดพวกตัง ขัดกรอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ขั้น3เดี๋ยวแป๊บนึงผมแป๊บไปดู จะมีบอก แต่ถ้าเป็นกล่องประดับระดับสูงเนี่ย ระดับสูง2ขีดใช่ไหมครับ แต่ถ้า2ขีดอ่ะมันจะได้ แหวนโอเกอร์หนังหูทุนกาดพลังเนเทนแต่ถ้า3ขีดผมว่าจะน่าจะเป็นเข็มขัดทุนกาด หนังหูกัดก่อนอะไรที่มันแพงๆกันหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ใช่ผมไม่รู้ว่ามัน จะมีอะไรมันต้องเป็นของแพงอ่ะของระดับประมาณ 200M ขึ้น อะไรกัดหนังหูกัดก่อน เข็มขัดทุนกาด อาจจะมี โออะไรนะ ไอ้เข็มขัดอันนี้ ฟาร์มป่าแอดเปล่า แน่ไม่แน่ <laughs> ไม่รู้อ่ะผมไม่มีกล่องเนี่ยดูแล้วก็ได้คำแนะนำมา33อัน แล้วก็ลูกสิงโตลูกซน1อันนะครับ เดี๋ยวผมแค่เชื่อมต่อเกมภายในวันที่7ถึง27เท่านั้นนะครับ นะดูระยะเวลาดิ เพราะแพทต่อไปวันที่20ได้อยู่ ครับ ไม่เชื่อมต่อเกมภายในเวลา ได้เหมือนกันครับได้หินคอนอันนี้ได้ทุกวันครับ ได้ทุกวันหินคอนได้สูงสุดก็คือวันละ60วันละ60 10วัน600เดี๋ยว ใช่เหรอวะ เฮ้ย600ก้อนเลยนะเพื่อน วันละ10ใช่ไหมครับ อร่อยตีบวกกันเกิดใช่600หมดนะ600เลยนะ สนุกอ่ะดันเดย์ผมขึ้นแน่นอนอ่ะ สุดยอด ถึงนี้มันดีจริงแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับนี่ดำแล้วพูดดำเหมือนเดิม ก็จะได้ คอน200อีกแล้วก็ภูมิปัญญาอีก100อัน ก็มาเพิ่มอัตรา drop สนามรบแดง2เท่าแค่อัตรา drop เด่นประสบการณ์ เพิ่มอัตราการได้รับค่าประสบการณ์ทักษะ2เท่า และเข้าสู่สนามรบแดงภายในเวลากิจกรรม ลั่น ไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้แหละหมดแหละสำหรับกิจกรรมกิจกรรมดีๆก็จะมีพวกได้หินคอนแหละครับหลักๆสำหรับผมนะ อ๋อได้หินคอนได้ ของล็อกอินนี่พวก สำหรับ3ปีแบ็คที่เสิร์ฟ แล้วก็ตอนนี้เป็น Desert นะครับ มีการซื้อขายแพ็กเกจได้ที่เว็บ โคด้าช็อป โคด้าช็อป เราไปสามารถหาซื้อได้นะครับ แต่ผมงงแพ็คมันมากตอนนี้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทีมงานเขาอันนี้มันแพ็คเก่านะครับแพ็ค ว่า คือที่ผมสงสัยตอนนี้คือเราสามารถซื้อแพ็คเก่าได้ด้วยเหรอสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ คือตอนนี้นะเป็นแพ็คเก่านะครับมันเป็นแพ็คเก่าของปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้ถ้าเรามาดูในเว็บ Black Desert นะครับมันเป็นแพ็คใหม่แล้วนะครับมันไม่ใช่แพ็คเก่า แพ็คใหม่นี้นะครับไม่มี pearl นะ แพ็คใหม่ตัวนี้จะไม่มี pearl นะครับดูดีๆนะแพ็คใหม่ตัวนี้ไม่มี อันนี้แพ็คการเติบโตนะครับเป็นแพ็ค เกจการเติบโตนะโดย 2,000 เนี่ยคือมันจะเป็นแพ็ค step นะครับก็คือถ้าคุณซื้อ 2,000 พวกคุณจะไม่สามารถซื้อ2ตัวนี้ได้ แต่ถ้าคุณซื้อตัวนี้ปุ๊บมันก็จะค่อยซื้อมาตัวนี้พอซื้อมาตัวนี้ปุ๊บซื้อตัวนี้นะ แต่ถ้าคุณซื้อ 2,000 ปุ๊บคุณจะได้ทั้งเอาง่ายว่า ซื้อ 2,000 อ่ะคุณได้หมดเลย เติม 2,000 ทีเดียวคุณได้หมดเลยแต่ว่าอันนี้ถ้าคุณว่าคุณเติม 2,000 ใช่ไหมแพ็คนี้ก็จะเหลือถ้าคุณเติม200ไปคุณซื้อแพ็คนี้คุณจะเหลือ800คุณแพ็คนี้ก็จะเหลืออีกนี่ก็คือเอาง่ายๆว่าคุณซื้อ 2,000 ไปเลยจบๆอะไร ครับ คือผมสงสัยไงก็มีแพ็คเว็บแพ็กเกจเว็บไซต์นะ ก็อันนี้แพ็คใครแพ็คมันเลยแยกถ้าคุณซื้อ800คุณก็สามารถซื้อ1,100ซื้อ1,100คุณซื้อ1,800ได้อีกคุณไม่ใช่ว่าคุณซื้อ1,800ปุ๊บคุณได้หมดไม่ใช่นะครับอันนี้แพ็คนี้สำหรับแพ็คนี้นะ อันนี้คุณซื้อเฉพาะเลยซื้อ800ปุ๊บคุณก็ได้ของ800อย่างเดียว ซื้อ1,000คุณได้1,000อย่างเดียวคุณซื้อ1,800คุณได้1,800อย่างเดียวนะครับแต่ผมรู้สึกว่าแพ็คปีนี้ผมพูดตรงๆนะจากใจผมผู้เล่นนะครับ นะผู้เล่นเลยมันไม่คุ้ม <laughs> มันคุ้มไหมมันก็โอเคอะแต่มันไม่คุ้มเท่ากับปีที่แล้วเข้าใจไหม มันไม่คุ้มเท่ากับปีที่แล้วหรือปีก่อนๆปีก่อนๆโอเคเราเติมเราได้ pearl มันซึ่งมันโอเคมันตอบโจทย์มันก็ได้กำไรครับเราได้กำไรเราได้กำไรเต็มๆนะเราได้ pearl ด้วยแต่ตอนเนี้ย ใช่ครับได้คุยถาวรมันเหมือนแพ็คแรกที่เราซื้อกันใช่ไหม ได้คุยถาวรเราก็ได้คุยถาวรเหมือนกันหมด แต่เนี่ยมันแต่ไอ้แพ็คปีแรกที่มันเปิดเกมแบบมัน ได้ pearl ได้ไงแต่นี้ไม่ได้ แล้วห่อเนี่ยห่อมันรู้สึกจะเป็น30วันมั้งไม่ใช่15วันนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ย เหมือนตัวเกมเขา ผมไม่รู้นะเหมือนตัวเกมเขา เอาเกรดแพ็คให้มันราคา drop ลง เลยรู้สึกว่าซื้อไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ส่วนตัวผมนะ ผมเลยมองว่าแพ็คใหม่ที่มันเข้ามานั้นอันนี้มันเข้ามาตั้งต้นปีแล้วผมคิดแล้วแหละ ไม่ได้พูดดิ ผมรู้สึกมันไม่โอเคอ่ะ นะครับ แล้วก็เลยสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือในเมื่อแพ็คตัวใหม่มันมาแล้วแล้วไอ้กิจกรรมแพ็คตัวเนี้ย มันจะให้จริงเหรอถ้าเราซื้อผ่านเดี๋ยว โคด้าอะไรเนี่ย นั่นแหละ เลยเป็นข้อสงสัยแล้ว คำถามที่หนึ่งคือ เมื่อเราซื้อไปเราจะได้แพ็คพวกนี้ไหม คำถามที่สองอีกคือผู้เล่นเก่าที่เคยซื้อแพ็คไอ้พวกนี้มาหมดแล้วอ่ะสามารถซื้อได้ไหม อันนี้คือคำถามของผมเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเขาจะอธิบายยังไงเหมือนกัน คือแพ็คมันเป็นแพ็คใหม่แล้วไงแพ็คที่เราซื้อหรือว่าเราซื้อไปปุ๊บรีเป็นแพ็คใหม่เลยแต่กิจกรรมข้อมูลตอนนี้ยังไม่อัปเดต ก็เป็นไปได้ นะครับก็วันนี้ก็จบแล้วงาน อัปเดตแพทของผม แล้วตามด้วยครับไปแล้วกันใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันอะไรไม่รู้นะบ๊ายบายไปแล้ว